สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเจ๊เล็ก เนื่องในเทศกาลตรุษจีนเจ๊เล็กเลยนำเสนอเมนูผัดหมี่ซั่วนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ มีหมี่ซั่ว มีกระเทียม มีเห็ดหอม มีกะหล่ำปี มีต้นหอม เห็ดหอมมาแช่น้ำ กะหล่ำปีหั่นพอดีคำแล้วล้างให้สะอาด ต้นหอมหั่นพอดีคำล้างให้สะอาด เห็ดหอมหั่นพอดีคำ หมี่ซั่วสางให้ให้มันกระจายออก แล้วก็ต้มน้ำ พอน้ำเดือด เอาหมี่ซั่วใส่ คนๆให้มันดูนิ่ม แล้วก็ไปล้างน้ำเย็น แล้วก็มานวด นวดด้วยน้ำมันให้มันนิ่ม อยากใส่อะไรใส่ไปเลยเครื่องปรุงให้มันอร่อย นวดเข้าไปนวดเข้าไปมันจะได้นิ่มมันจะได้อร่อยเส้นมันจะได้ฟู เทน้ำมันพอดี พอน้ำมันเดือดก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัด ผัดให้ให้หอม พอผัดเห็ดหอมเสร็จแล้ว ใส่กะหล่ำปีลงไปผัดให้สุก ใส่เครื่องปรุงรสของรสดีไก่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสปรุงรสภูเขาทอง ซีอิ๊วเห็ดหอม ผัดไปผัดมาให้มันนิ่ม แล้วก็ใส่เห็ด ใส่หมี่ซั่ว คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟไหว้เจ้าได้ทันที แล้วก็เสร็จเรียบร้อย อร่อยมาก อร่อยที่สุดทั้งสามโลก อร่อยจริงๆ ไม่เชื่อ ลองไปซื้อร้านเจ๊เล็ก ตลาดศาลาน้ำเย็น เส้นหมี่ซั่ว มาจากบ้านโป่ง อร่อยแน่นอน รับประกันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เครื่องปรุงรส ร้านเจ๊เล็กมีทุกอย่าง ไปซื้อได้ที่ร้านเจ๊เล็ก ตลาดศาลาน้ำเย็น ทุกอย่างมีหมด ตลาดศาลาน้ำเย็น ขอให้เข้าไปซื้อ